ความสวยงามและประวัติศาสตร์ของวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร เป็นสถานที่สำคัญของชาวนครศรีธรรมราช ที่นี่รายล้อมด้วยศาสนสถาน สะท้อนความเป็นพหุวัฒนธรรมบนถนนราชดำเนิน ดึงดูดนักท่องเที่ยวสายมู และนักท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเข้ามาในพื้นที่ไม่น้อย เรื่องราวความเชื่อถูกบอกต่อ จนกลายเป็นจุดแข็งของจังหวัดนครศรีธรรมราช ที่นี่จึงแทบไม่ได้รับผลกระทบด้านการท่องเที่ยวในช่วงสถานการณ์โควิด -19 และเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สามารถเข้ามาได้ตลอดทั้งปี ภาคธุรกิจในพื้นที่จึงต้องการเสนอผลักดันให้การท่องเที่ยวสายมูของนครศรีธรรมราชให้ไปสู่ระดับนานาชาติ
เมื่อไหร่ก็ตามที่เศรษฐกิจค่อนข้างจะไม่ดี นะฮะการท่องเที่ยวสายนี้ก็จะมานะฮะโดยเฉพาะกลุ่มคนไทยเนาะ เราอยากสิ่งที่เราอยากจะเห็นเนี่ยเราอยากเห็นการท่องเที่ยวสายมูในระดับนานาชาติมากขึ้น นะฮะไม่ว่าจะเป็น กลุ่มคนจีนที่เชื่อสิ่งเหล่านี้อย่างเช่นเป็นจีนฮ่องกงจีนไต้หวันเนาะแล้วก็จีนมาเลเซียนะครับที่มีวัฒนธรรมร่วมกับเรา
เป็นหนึ่งนครศรีธรรมราชได้รับผลกระทบจากโควิดน้อยมาก ทำให้นักท่องเที่ยวบินเข้านครศรีธรรมราชณตอนนั้นจำไม่ผิดไฟบินเป็นอันดับต้นๆของประเทศ แซงหน้าทั้งภูเก็ตทั้งเชียงใหม่ทั้งดอนเมืองไปซึ่งเรามองว่า เราน่าจะมาถูกทางนะครับแล้วก็ถ้าเกิดรัฐบาลส่งเสริมให้นครศรีธรรมราชเป็นเมืองท่องเที่ยวในเชิงสายมูเนี่ยก็ถือว่าไม่น่าจะผิดอะไร
แม้มีความเชื่อและวัฒนธรรมที่เข้มแข็ง ประกอบกับความพร้อมของผู้ประกอบการในพื้นที่ แต่ยังสามารถทำรายได้ในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวได้เพียง50%ของรายได้ทั้งหมด เพราะยังมีปัญหาอุปสรรค โดยเฉพาะโครงสร้างพื้นฐาน การคมนาคมขนส่ง เดิมนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียสามารถเดินทางด้วยรถบัสและรถตู้โดยสารของมาเลเซียได้ แต่ขณะนี้มีเพียงรถยนต์ส่วนตัวเท่านั้นที่ได้รับอนุญาตให้เข้าประเทศไทย การปลดล็อกข้อกฎหมายเพื่อสนับสนุนการท่องเที่ยว จึงเป็นอีกปัจจัยที่ทำให้การท่องเที่ยวขยายตัวได้มากขึ้น
ถ้าปลดล็อกตรงนั้นได้ชาวมาเลเซียก็เข้ามาง่าย แล้วก็เข้ามาประจำอยู่แล้ว แล้วก็เป็นที่สักการะบูชาของชาวมาเลเซียที่เป็นเชื้อสายจีนนะเขามาสักการะพระธาตุทุกปี ซึ่งคนเยอะมากสมัยนั้นนะครับ เข้ามาแต่ว่าน้อยหน่อย เพราะคนส่วนใหญ่ถ้ามาเนี่ย เนื่องจากความไม่สะดวก เนาะต้องมาต่อรถต่ออะไรเปลี่ยนรถอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้มาลำบากขึ้น ส่วนคนถ้าจะมาเที่ยวเขาก็ขึ้นเครื่องบินไปภูเก็ตไปกรุงเทพไปเชียงใหม่ไปเลย หรือไม่ก็ไป ประเทศอื่นไปเลย
ขณะที่การเดินทางด้วยเครื่องบิน แม้นครศรีธรรมราชจะมีสนามบินนานาชาติ แต่ยังคงติดขัดปัญหาความไม่พร้อม ทั้งเครื่องมือและบุคลากร ในขั้นตอนพิธีศุลกากร จึงไม่สามารถรับผู้โดยสารต่างชาติแบบเหมาลำ หรือ charter flight ได้ ทำให้เสียโอกาส
มี charter flight มาติดต่อค่อนข้างจะเยอะ แต่ว่าด้วยศักยภาพเราไม่สามารถลงได้แล้วเราไม่สามารถตรวจรับคนเข้าเมืองที่นี่ได้นะฮะครับ ที่คุยไว้เบื้องต้นเนี่ยจะเป็นจีนตอนใต้แล้วก็เป็นไต้หวันนะฮะไต้หวันก็ต้องการจะบินเรา โดยเฉพาะ low cost ฝั่งแอร์เอเชียเนี่ยเขาจะน่าจะจัด ในลักษณะของ charter flight ให้ครับเขาก็มีความพร้อมนะฮะ
นอกจากนี้ยังขาดเรื่องการรับรู้และประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวอย่างจริงจังในพื้นที่ จึงทำให้นครศรีธรรมราชทำรายได้จากการท่องเที่ยวได้ไม่มากเท่าที่ควร อีกทั้งการจัดกิจกรรมดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เข้ามาพักค้างแรมในพื้นที่ยังคงมีน้อย
นครมีทั้งธรรมชาติมีทั้งศาสนาวัฒนธรรมต่างๆที่ทำให้คนอยากมาเที่ยวได้เยอะแต่ขาดการรับรู้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เรามองว่าถ้าเราขอให้ทางภาครัฐส่งเสริมเราได้เนี่ยคือโครงสร้างพื้นฐาน นะครับไม่ว่าจะเป็นด้านเขาเรียกว่าโครงสร้างพื้นฐานที่จะรองรับนักท่องเที่ยวเนี่ย ควรจะส่งเสริมแล้วก็ใส่งบประมาณลงมา ให้เขาเรียกว่าผมเรียกว่าแลนด์มาร์คเมืองกันแล้วกัน ควรจะสร้างแลนด์มาร์คให้แต่ละเมืองเพื่อดึงดูดให้นักท่องเที่ยวมามีกิจกรรมที่จะทำในการมาพักค้างคืนกับเรา
ล่าสุดทางเทศบาลนครศรีธรรมราช ได้จัดถนนคนเดินโดยใช้พื้นที่กำแพงเมืองเก่า เปิดพื้นที่ขายสินค้านำของดีขึ้นชื่อของจังหวัด ทั้งอาหาร เครื่องเงิน และของที่ระลึก มารวบรวมไว้ในทุกคืนวันเสาร์ ซึ่งถือว่าได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวและคนในพื้นที่ได้อย่างดี แต่ความยั่งยืนและต่อเนื่องยังไม่มีความแน่นอน ขึ้นอยู่กับงบประมาณที่จัดสรร ภาคเอกชนจึงมองว่าจำเป็นให้ภาครัฐเข้ามาสนับสนุนและผลักดันอย่างจริงจังต่อไป ภัสราจิตคำ ไทย PBS รายงาน